ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ สิบสอง นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ในสัปดาห์นี้เรามีหัวข้อที่เสร็จสิ้นทั้งหมดห้าหัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกนะครับ เป็นการตรวจนับสินค้า บี บี Viva แล้วก็ Double Dose นะครับ ตามเอกสารดังนี้นะครับ ในส่วนแรกนะครับเป็น Viva นะครับ ในสัปดาห์นี้ ครับ Viva ขายตั้งต้นเรามีสินค้า Viva ยกมาจากสัปดาห์ที่แล้ว เจ็ดร้อยสิบ ชิ้นนะครับ ขายแยกชิ้น หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น สาม ชิ้นรวมกัน ถ้าเป็น หนึ่ง ชิ้นเนี่ยขาย หนึ่ง ชิ้นนะครับ ถ้าเป็น สอง ชิ้นขายทั้งหมด สอง สอง ชุดก็เป็น สี่ ชิ้น แล้วก็ สาม ชิ้นขายทั้งหมด แปด ชุดก็เป็น ยี่สิบสี่ ชิ้นรวมแล้ว ขายแยกชิ้นเนี่ย ยี่สิบเก้า ชิ้น แล้วก็มีการเบิกไปเวียดนามนะครับ หนึ่ง ชิ้นโดยน้องแม็กนะครับ ขายแยกชิ้นได้เงิน สามหมื่นแปดพันหกร้อยสิบ บาทนะครับ แล้วก็ดังนั้นสินค้าคงเหลือณปัจจุบันเหลืออยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ในหกร้อย เอ้ย หกร้อยแปดสิบ ชิ้น ใน หกร้อยแปดสิบ ชิ้นเนี่ยแบ่งเป็นสินค้าที่มี วันหมดอายุเนี่ย สี่สิบ และไม่มีอยู่ หกร้อยสี่สิบ นะครับ นี่คือในส่วนของ Viva นะครับ ในส่วนของ Double Dose นะครับ Double Dose ในสัปดาห์นี้เราคงเหลือ Double Dose อยู่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ ในสัปดาห์นี้เราเบิกจ่ายออกไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ไปทั้งสิ้น แปด ชิ้นด้วยกันนะครับ แปด ชิ้นด้วยกันนะครับ Double Dose เหลืออยู่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ สุดท้ายเราเป็น บี บี ไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ รับมายอดยกมาจากสัปดาห์ที่แล้ว ห้าร้อยแปด ชิ้น คงเหลือก็ ห้าร้อยแปด ชิ้นนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการประชุม นะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ประจำเดือนเมษายนนะครับ ได้ประชุมกับ แจ่มน้องนัทนะครับ แล้วก็นุ่นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเอาให้น้องนุ่นเนี่ยมาช่วยในส่วนของตัวน้องนัทที่จะลาออกไปในเดือนเมษายนนะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะทำการส่งได้นะครับ เหลือค่าใช้จ่าย สองสาม ตัวที่ยังไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ยังไม่เกิดการวางบิลนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคนตรวจสอบตารางการใช้รถยนต์นะครับ โดยน้องเมย์เนี่ยส่งมาอัปเดตตลอดนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการรายงานยอดขายวีว่านะครับ เป็นรายกล่องนะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ ส่งให้พี่ก๊อฟไปแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตอนนี้ทำการตรวจสอบเงินเดือนประจำเดือนมีนาคมนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ เหลือแต่การอัดไฟ YouTube ส่งพี่ก๊อฟนะครับ ส่วนงานที่ยังค้างๆอยู่นะครับ ก็คือการตรวจสอบค่าใช้จ่าย ประจำเดือนเมษายนนะครับ พร้อมกับอัด YouTube ส่งกลับให้พี่ก๊อฟนะครับ น่าจะทำได้ภายในวันพฤหัสวันศุกร์หน้านะครับ เพราะเนื่องจากพอเดือนเมษาเนี่ยจะมีวันหยุดเยอะนะครับ อาจจะทำให้การค่าใช้จ่ายบางตัวเนี่ยล่าช้า เราพยายามจะเร่งให้มันเสร็จเร็วขึ้นนะครับ นี่คือในภาพรวมของหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับ ขอจบรายงาน Weekly Report เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ